นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนาทีลงทุนนะคะ วันนี้พบกันกับดิฉัน ชุติมาพึ่งความสุขและคุณสุทธิวัฒน์หงษ์พูลพิพัฒน์ค่ะ
ครับภาพรวมวันนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้หุ้นไทยบวกได้สดใสเลยบวกได้เกือบ30จุดเราไม่เห็นการบวกขนาดนี้มานานแล้วนะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะฮะวันนี้ชวนคุณผู้ชม Facebook Live เข้ามาคุยกันหน่อย
ใช่ค่ะก็หลากหลายช่องทางเนี่ยนะคะ
นะครับ
ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้เนี่ยนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจของสำนักข่าวไทยค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าประเด็นความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะ อ่านบทวิเคราะห์ บทความการลงทุนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ค่ะที่ www.settrade.com แล้วก็ที่ Facebook Settrade ก็เข้าไปพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผลพวงที่ตลาดหุ้นไทยขึ้นเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าแรงส่งจากฝั่งของสหรัฐเลยนะครับที่ดันดัชนีหุ้นไทยปรับขึ้นได้เนี่ยนะครับคาดหวังจากการที่เฟดน่าจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์แล้ววันนี้นะครับหุ้นสหรัฐนะฮะถ้าดูเมื่อคืนที่ผ่านมายังไปต่อนะยังไปต่อนะครับต้องรอดูว่าวันนี้บ้านเราจะไปต่อได้หรือเปล่ารวมทั้งข้อสงสัยของบ้านเรากรณีของ
ค่ะ
Naked Short เนี่ยนะฮะที่ทุบตลาดหุ้นอันนี้เป็นข้อสงสัยที่นำมาสู่การชี้แจง
ค่ะ ค่ะ
จากทางตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ด้วยนะ
ซึ่งในวันนี้เราจะมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันในเบรกที่ 2 ของรายการเนี่ยนะคะแต่คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าดูประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะโฟกัสไปที่การประชุม
ครับ
APEC ค่ะเพราะว่ามีการพบกันของผู้นำที่เป็นยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยนะคะโดยนักลงทุนทั่วโลกจับตาไปที่สหรัฐค่ะซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกเนี่ยนะคะว่ามีการประชุมผู้นำ
ครับ
APEC ที่นายกรัฐมนตรีของไทยก็ไปร่วมประชุมด้วยค่ะในเวทีนี้จะมีการพบปะเจรจาระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนนักลงทุนคาดหวังว่าจะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งทั้งในด้านการทหารและการค้าซึ่งก่อนหน้านี้จีนเองก็ประกาศจะซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะคะและจีนก็เตรียมกลับมาสั่งซื้อเครื่องบินรุ่น 737 MAX ของบริษัท Boeing อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในด้านของนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะก็ มีภารกิจที่หลากหลายเนี่ยนะคะรวมไปถึงความสำคัญในการปาฐกถาในการประชุม APEC CEO Summit ตอกย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่จะลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นโดยชู 3 ด้านสำคัญค่ะก็คือความยั่งยืนเทคโนโลยีและนวัตกรรมการค้าและก็การลงทุนพร้อมบอกด้วยเนี่ยนะคะว่าประเทศไทยกำลังวางแผนที่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะเพื่อดำเนินโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและยกระดับการเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลดิจิทัล ในขณะเดียวกันในการเยือนสหรัฐในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยก็จะได้พบกับเอกชนรายใหญ่อย่างเช่น Amazon Microsoft Google ก็คาดว่าทั้ง 3 รายนั้นจะเข้ามาลงทุนในไทยกว่า 300,000 ล้านบาทแล้วก็ช่วยยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีข่าวดีอีกนะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกถึงการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ซึ่งก็จะคำนวณภาระหนี้ของลูกหนี้ที่ยังชำระไม่หมดให้กลับไปคำนวณเงินต้นและลูกหนี้ที่ชำระมากกว่า 150% จะสามารถหยุดจ่ายหนี้ได้วันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยรวมของรัฐบาลนี้นะคะ จริงๆแล้วกยศ.เนี่ยนะคะหนี้ของกยศ.หนี้ครูหนี้นอกระบบแล้วก็ SME ที่ติดเรื่องของมาตรา 21 ในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะท่านนายกก็จะมีการแถลงข่าวใหญ่ถึงมาตรการแก้ไขหนี้ทั้งหมดนะคะ ด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกค่ะว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจตอนนี้ของไทยมีความจำเป็นที่ภาครัฐต้องมีมาตรการมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปัจจัยลบค่ะปัจจัยลบที่ว่านี้ก็อย่างเช่นภาวะเศรษฐกิจโลกปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบดังนั้นถ้าหากว่าสามารถเลื่อนโครงการ e-refund ที่จะดำเนินการในเดือนมกราคมปีหน้ามาเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีขยับให้เร็วขึ้นนั่นเองเนี่ยนะคะ ส่วนค่าไฟรอบใหม่ในต้นปีหน้าที่อาจจะขึ้นไปถึง 4.68 บาทถึง 5.95 บาทต่อหน่วยอันนี้เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลใจค่ะก็อยากให้รัฐบาลพิจารณารื้อโครงสร้างราคาพลังงานทั้งระบบเพื่อให้มีเสถียรภาพ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนตุลาคมนะคะอยู่ที่ระดับ 88.4 ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 แล้วก็ต่ำสุดในรอบ 16 เดือนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีข่าวดีค่ะกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมเมืองหลวงของไทยค่ะปรากฏว่าติดอันดับ 4 ในผลสำรวจจุดหมายปลายทางที่มีผู้ค้นมากที่สุดในโลก 10 ประเทศเนี่ยนะคะประจำปี 2566 ซึ่งก็จัดทำโดย eDreams Odigeo เนี่ยนะคะบริษัทด้านการเดินทางรายใหญ่ที่สุดของโลกแห่งหนึ่ง คุณฐปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็บอกด้วยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นที่ท่านให้สัมภาษณ์ในสื่อท่านพูดประเด็นนี้ค่ะว่าขออภัยที่มีการสื่อสารผิดพลาดในเรื่องของโครงการความร่วมมือลาดตระเวนตำรวจจีนทำให้มีเสียงสะท้อนในแง่ลบเกิดขึ้นเนี่ยนะคะท่านบอกว่าโครงการนี้เป็นแค่การดูงานแล้วก็ประสานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพรวมของตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Market Update ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังบวกได้ต่อนะครับเช็คล่าสุดฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเองยังบวกได้ 163.51 จุดนะครับ S&P 500 บวกมา 7.18 จุด แล้วก็ NASDAQ บวกขึ้นมา 9.46 จุดด้วยกันสำหรับดาวโจนส์อาจจะบวกได้เยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับยังมีอานิสงส์ต่อเนื่องหลังจากที่สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ก็หนุนนักลงทุนที่คาดกันว่าเฟดน่าจะมีการยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ยังเป็นแรงส่งต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ครับยังมีประเด็นเรื่องของหุ้นบางตัวอย่างกลุ่มค้าปลีกเองหลังจากบริษัท Target บริษัทค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการออกมาที่สูงเกินคาดครับขณะเดียวกันตลาดหุ้นสหรัฐยังได้รับแรงหนุนจากการที่สภาผู้แทนราษฎรผ่านมติร่างงบประมาณชั่วคราวก็ทำให้รัฐบาลสหรัฐอาจจะหลีกเลี่ยงก็เป็นชัตดาวน์ไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูในชั้นของวุฒิสภาด้วยนะครับติดตามตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ Industrial Production ของทางสหรัฐเป็นตัวเลขสำคัญที่จะต้องจับตากันต่อครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างครับตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันหลายตลาดนะครับไปดูฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนเพิ่มขึ้นได้ 46.44 จุดนะครับขณะที่ DAX เยอรมนีครับบวกขึ้นมา 133.74 จุด CAC 40 ฝรั่งเศสบวกมา 23.93 จุดด้วยกันภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวสูงขึ้นในรอบกว่า 1 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่นักลงทุนขานรับตัวเลขเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงในหลายๆประเทศหนุนนำการคาดการณ์ว่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆน่าจะ ทยอยปรับ ยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยราคา ค่าส่งของเยอรมนีเนี่ยนะฮะในส่วนของฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจของเยอรมนีก็ปรับตัวร่วงลงรุนแรงที่สุดในรอบเกือบ3ปีครึ่งก็เป็นสัญญาณบ่งชี้แรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงในเยอรมนีซึ่งถือว่ามีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของยุโรปนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งประเทศใหญ่ๆของยุโรปยังคงต้องจับตาแต่ฟากของน้ำมันเองครับคุณผู้ชมน้ำมันปรับตัวย่อลงไปครับเช็ค WTI แล้วก็ Brent นะครับ WTI ปรับลงไปเหรียญกับอีก60 เซนต์ต่อบาร์เรลนะฮะส่วนทางฝั่งของ Brent ลงไปเหรียญกับอีก29 เซนต์ต่อบาร์เรลฝั่งดูไบย่อลงไปเพียง7 เซนต์เท่านั้นเองภาพรวม ลดลงครับราคาน้ำมันปรับตัวลงหลังจากที่สหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบพุ่งกว่าที่คาดเพิ่มขึ้น3.6 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ก่อนนะครับการผลิตน้ำมันในสหรัฐสูงเป็นประวัติการณ์13.2 ล้านบาร์เรลต่อวันตลาดยังถูกกดดันข้อมูลเศรษฐกิจของเอเชียครับรวมถึงญี่ปุ่นที่ประกาศ GDP ออกมาไตรมาส 3 ย่ำแย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ทีนี้คุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวสำคัญก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะฮะ Exxon เพิ่งประกาศขายกิจการเอสโซในประเทศไทยให้กับบางจากในปีนี้ใช่ไหมฮะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจาก Exxon Mobil ครับโดยประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียแถลงว่า Exxon Mobil ครับกำลังวางแผนที่จะทุ่มเม็ดเงินลงทุนสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์ลงทุนในด้านของปิโตรเคมีแล้วก็การสร้างโรงงานดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CCS นั่นเองนะฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียทีนี้ดูราคาน้ำมันบ้านเรากันบ้างครับน้ำมันบ้านเราในส่วนของเบนซินเช้าวันนี้ขยับขึ้นอีก40 สตางค์ต่อลิตรเบนซินแก๊สโซฮอล์ขึ้นกันทั่วหน้าเลยนะครับมีผลแล้วตี 5ที่ผ่านมาการปรับขึ้นนี้ถือว่าเป็นการปรับขึ้น2วันติดรวมๆแล้วขึ้นมา80 สตางค์นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ย้อนหลังกลับไปประมาณสัปดาห์นึงเนี่ยตอนนั้นราคาไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเลยแล้วก็เป็นการปรับลดลงพ่วงกับนโยบายรัฐก่อนหน้านั้นนะครับก็ช่วงนี้แนะนำเติมได้อาจจะทยอยเติมเพราะอะไรราคาตลาดโลกลงมีโอกาสที่จะขยับลงได้บ้างสำหรับบ้านเรานะครับส่วนราคาทองกันบ้างดีกว่าครับ ทองคำตลาดโคเม็กซ์เองย่อลงไป2เหรียญกับอีก20 เซนต์ต่อออนซ์นะครับตามการแข่งข้าขึ้นของดอลลาร์แล้วก็การพุ่งขึ้นของบอนด์ยิลด์สหรัฐที่เป็นปัจจัยกดดันตลาดนะครับ ทีนี้ดูทองไทยกันบ้างดีกว่าครับทองไทยเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศออกมาครั้งที่1ครับในส่วนของทองคำแท่งไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทองคำแท่งขายเอาที่บาทละ 33,100 บาททองรูปพรรณ 33,600 บาทต่อบาททองคำดูค่าเงินบาทกันบ้างครับเปิดตลาดมาเช้านี้อ่อนค่าลงครับ อยู่ที่ 35 บาท 52 สตางค์วันก่อนเนี่ยยังแข็งค่ากว่านี้นะฮะ35 บาท 45 สตางค์แต่โทนของเงินบาทตอนนี้ยังถือว่าแข็งค่านะครับคุณผู้ชมถ้าเงินบาทแข็งค่าหลุดโซนแนวรับหลัก 35 บาท 50 สตางค์ทางกรุงไทยประเมินว่าแนวรับถัดไปอาจจะไปอยู่ที่ 35 บาท 30 สตางค์เลยนะครับแต่ว่าถ้าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงได้ก็ประเมินว่าต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆ35 บาท 80 สตางค์วิ่งอยู่แถวๆ35 บาทบวกลบนี้นะฮะส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็หน่อยครับโดยรวมเอเชียอย่างฝั่งของนิกเกอิเองยังสามารถที่จะ ประคองได้เนี่ยนะฮะถึงแม้จะลงไป 227.68 จุดลงไป 0.68% แต่จริงๆเปิดภาพมาจริงๆหลายตลาดในเอเชียเนี่ยบวกได้นะฮะก็ยังมีแรงส่งต่อเนื่องแต่ก็มีการขายทำกำไรออกมาก็เลยทำให้หลายๆตลาดภาคเช้าปรับตัวย่อลงไปนะครับอย่างฝั่งของความเคลื่อนไหวจากจีนเองถึงแม้ว่าจะมีการอัดสภาพคล่องโดยแบงก์ชาติของจีน 200,000 ล้านดอลลาร์ผ่านโครงการ MLF แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนะฮะก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตลาดหุ้นยืนได้ในแดนบวกส่วนใหญ่เป็นการขายทำกำไรออกมาอย่างเซี่ยงไฮ้หลังจากยอดค้าปลีกแล้วก็ผลิตอุตสาหกรรมของจีนออกมาดีเกินคาดก็ทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ ทีนี้ดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้กันหน่อยครับฝั่งปัจจัยบวกวันนี้ให้น้ำหนักไปที่ดาวโจนส์ที่บวกได้ทองที่ปิดลงตลาดหลักทรัพย์ออกมาย้ำว่าดูแลนักลงทุนอย่างเท่าเทียมครับไม่มี Naked Short ทุบตลาดหุ้นขณะเดียวกันนายกเศรษฐาขึ้นเวที APEC รอติดตามการพบกันกับภาคเอกชนชั้นนำในการดึงเม็ดเงินการลงทุนนะครับส่วนปัจจัยลบน้ำมันที่ลงแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมเดือนตุลาคมที่ประกาศออกมาต่ำสุดในรอบ 16 เดือนครับ ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยครับบวกขึ้นได้เกือบ30 จุดด้วยกันนะครับตลาดหลายๆคนยิ้มรับได้ด้วยมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างคึกคักมาเทียบกับหลายวันนะครับ 63,700 กว่าล้านแต่ชีที่บวกได้ถึง 30 จุดนี้ดูรายกลุ่มจะเห็นได้ชัดครับตอนนี้ฟันฟลอต่างชาติไหลกลับเข้ามาแรงนะฮะก่อนหน้านี้ยังเห็นสุทธิหลัก 4-5 ล้านปรากฏเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิไป 3,558 ล้านนะครับเป็นรายย่อยที่ขายออกมานะครับส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันบ้างครับนำโด่งมาด้วยกลุ่มแบงก์ BBL ครับแต่เป็นการปรับตัวย่อลงไปบาทต่อหุ้นนะฮะ CPO บวกมา 2 บาทต่อหุ้น Advance ย่อลงไปถึง 5 บาทนะครับ BDMS บวกขึ้นมา 75 สตางค์แล้วก็ SCB ไม่เปลี่ยนแปลง อย่างกรณีของ Advance ที่ลงไปมีประเด็นเรื่องของ Triple B Broadband เนี่ยพ่วงเข้ามาด้วยนะฮะรอจับตาวันนี้ว่าจะเป็นยังไงครับ
แน่นอนเนี่ยนะคะภาวะของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ต้องดูค่ะว่าจะสามารถไปได้ต่อหรือว่าย่อตัวลงนะคะอีกสักครู่เราจะพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นสาระสำคัญคือหลายคนค่ะก็รอดูเนี่ยนะคะของผลประกอบการของบริษัทต่างๆว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูข้อมูลของ EGCO Group เนี่ยนะคะบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนก็ประกาศผลประกอบการที่แข็งแกร่งนะคะในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ว่ามีรายได้รวมทั้งสิ้น 13,000 กว่าล้านบาทค่ะแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยนะคะกว่า 2,300 กว่าล้านบาทก็เพิ่มขึ้น 704% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่งผลให้กำไรสุทธิค่ะงวด 9 เดือนแรกของปีนี้เป็นกว่า 5,800 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 99% คุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group ก็บอกค่ะว่าภาพรวมของการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ก็ได้สร้างการเติบโตทางธุรกิจควบคู่ไปกับการบริหารการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าที่อยู่ในพอร์ตแล้วก็ต้นทุนเชื้อเพลิงอย่างเหมาะสมส่งผลให้การดำเนินงานในปัจจุบันค่ะไม่ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญจากปัจจัยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกโดยมีปริมาณขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นทั้งโรงไฟฟ้าพาจู ES เกาหลีใต้โรงไฟฟ้าลินเดนโฮเจนสหรัฐอเมริกาโรงไฟฟ้าน้ำเทิน 2 นะคะของสปป.ลาวแล้วก็ยังรับรู้ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงลดลงค่ะ สำหรับความก้าวหน้าทางธุรกิจที่สำคัญอย่างเช่นการลงนามเพื่อซื้อหุ้นในสัดส่วน 50% ในพอร์ตโฟลิโอโรงไฟฟ้าคำแผ่สหรัฐอเมริกากำลังผลิตรวมกว่า 1,300 เมกะวัตต์การเปิดให้บริการระบบขนส่งน้ำมันทางท่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือการเสนอขายหุ้นกู้กรีนบอนด์นะคะ 7,000 ล้านบาทแล้วก็จะเร่งดำเนินงานในโครงการต่างๆทั้งปิดดีลโรงไฟฟ้าคำแผในปีนี้ Eco Cogeneration ส่วนขยายจังหวัดระยองก็จะเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ตามกำหนด โรงไฟฟ้ายุ่นหลินไต้หวันนะคะก็จะทยอยจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบแล้วเนี่ยนะคะ264 เมกะวัตต์ศักยภาพก็ดีกว่าเป้าหมายคาดว่าโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จตามกำหนดภายในปี 2567 ด้วยค่ะ
สำหรับตลาดนะครับวันนี้ทิศทางเป็นยังไงต่อวันนี้คุยกับคุณกวีชูกิจเกษม Head of Research and Content บล.พายจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับพี่วีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ภาพรวมมันจะเป็นยังไงคะจะไปได้ต่อหรือว่าย่อตัวลงหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะสามารถบวกเพิ่มไปได้เกือบ30 จุดด้วยกันค่ะ
ครับผมจริงๆเมื่อวานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่มี
ครับ
naked short ไม่มีความผิดปกตินะครับ แต่ปรากฏว่าพอเราประกาศเรื่องของมาตรการว่าเราจะมีกองทุน LTF เข้ามาปุ๊บเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศกลับมาซื้อเฉยเลยครับจากเดิมที่ขายมาโดยตลอดทำให้เราตั้งข้อสงสัยเอ๊ะแล้วไอ้ที่ขายมาก่อนหน้านี้มันเป็นขายจริงหรือว่ามันเป็นการขาย short ออกมากันแน่นะครับเพราะว่าพอเห็นว่าเราเติมพลังให้กับ สถาบันในประเทศให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าต่างประเทศก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อจากที่เคยขายไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่า
ครับ
มาตรการ LTF ที่ออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการขู่ครับถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะแต่ก็เป็นการขู่ว่าถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยในตลาดหุ้น
อืม
ให้มันเป็นไปโดยธรรมชาติมากกว่าที่จะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราให้กองทุนมีอาวุธมากขึ้นก็อาจจะช่วยทำให้ตลาดผันผวนน้อยลงนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ดีนะเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือ ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าตัวของช่วงปลายปีเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่คอยที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยผันผวนเนี่ยช่วงธันวาคมเขาก็จะค่อยๆหายไปนะครับ
อืม
แล้วก็ตลาดจะเงียบลงจากนักลงทุนต่างประเทศดังนั้นเนี่ยถ้ามี LTF เข้ามานักลงทุนรายย่อยเนี่ยช่วงปลายปีคือเดือนธันวาคมก็อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับ ตลาดหุ้นก็น่าจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจากแรงขายที่เริ่มลดลงนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมว่า
ครับ
ช่วงปลายปีจะมี Window Dressing ด้วยนะครับในช่วงเดือนธันวาประวัติศาสตร์เนี่ยหรือสถิติเนี่ยก็บอกเรานะครับว่าพฤศจิกาธันวาเนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีต่อเนื่องจนถึงเดือนมกราคมด้วย
ฮะ
ในขณะที่เราจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆนะครับในปีหน้านะครับติดตามเรื่องของการประกาศผล GDP ของไทยด้วยในช่วงไตรมาส 3 ก็คือจะน่าจะประกาศประมาณอาทิตย์หน้าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดหุ้นไทยแต่แน่นอนครับเมื่อวานนี้บวกขึ้นมา30จุดนะครับก็พร้อมที่จะมีการแรงขายทำกำไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คิดว่า
ครับ
จนถึงสิ้นปีเนี่ยเราน่าจะเห็นตลาดเนี่ยค่อยๆทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้นะครับน่าจะอยู่ประมาณสักแถว
ฮะ
1,450 ถึง 1,460 จุดได้ในปีนี้ซึ่งก็จะสรุปว่าตลาดหุ้นไทยก็ปรับลดลงประมาณ 12% ในปีนี้นะครับซึ่งจริงๆตามสถิติตลาดหุ้นไทยจะลบเนี่ยก็ประมาณปีหนึ่ง2ปีเดี๋ยวเขาปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เราเห็นตลาดหุ้นลบๆเยอะๆยิ่งถ้าปีหน้าเห็นลบลงไปอีกเนี่ยผมคิดว่ายิ่งเป็นโอกาสนะครับสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยสำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับไม่ต้องกลัวตลาดมากแต่ระยะสั้นอาจจะปรับฐานก็มองให้เป็นโอกาสแล้วกันในช่วงนี้จนถึงช่วงสิ้นปีครับ
ครับ ครับ ครับในภาวะแบบนี้งั้นกลุ่มไหนยังไงดีฮะพี่วีแนะนำเป็นกลุ่มไหนตัวไหนที่บล.พายแนะนำครับ
คือตอนนี้มันเป็นกองทุนESG นะครับซึ่งพอไปนั่งดูโอ้โหก็ล่อไปครึ่งตลาดแล้วอะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตัวใหญ่ๆ
มันแทบจะทุกตัว
อืม
ฮะ
ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้า ESG แล้วถ้ากองทุนจะซื้อมันก็จะเป็นหุ้นใหญ่ๆนะครับหนีไม่พ้นหุ้นใน
ฮะ
Set 50 อยู่ดีอะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราคาดหวังเงินถึง 10,000 ล้านที่จะเข้ามาซื้อหุ้นยังไงก็ต้องหุ้นใหญ่ครับถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยในกลุ่มธนาคารที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ที่มีแนวโน้มว่า
ครับ
กองทุนจะเข้ามาซื้อก็จะเป็น BBL ถูกไหมครับถ้าจะปลอดภัยที่สุดในแบงก์ใหญ่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็จะเป็น CPALL นะครับอันนี้จะเอาเฉพาะหุ้นใหญ่ๆนะครับ
ฮะ
รายกลุ่มถ้าเป็นพลังงานก็จะต้องเป็นปตท.นะครับถือว่าเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่มีการกระจายความเสี่ยงดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นในกลุ่ม ICT ก็จะมี Advance ถึงแม้จะมีข่าวปรับตัวลดลงมาเนี่ยแต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ยังเป็นตัวที่อยู่ในพอร์ตหลักๆของ นักลงทุนสถาบันอยู่ดีนะครับCPN นะครับท่องเที่ยวก็ต้องเป็น AOT นะครับอันนี้หนีไม่พ้นแน่นอน CPN แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลยังไงก็ต้องมี BDMS เพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ พวกนี้ฮะผมเชื่อว่า จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แล้วก็หลายตัวที่ผมพูดมาใน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์2เรื่อง1คือเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะมาในช่วงไตรมาส
ครับ
4แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของรัฐบาลที่จะเข้ามาในช่วงปีหน้าเนี่ยกลุ่มที่ผมพูดก็จะได้ประโยชน์แทบทุกตัวเลยครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับพี่วีครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกวีชูกิจเกษมนะครับจากทางบล.พายจำกัดมหาชนแนะนำมี BBL CPO ปตท Advance นะครับแล้วก็มี CPN รวมทั้ง BDMS ที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งเสริมการลงทุนในผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับแนะนำให้นักลงทุนนะฮะติดตามข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของ DR ครับเพราะว่าจะมี 4 DR ใหม่ที่เปิดโอกาสให้กับผู้ลงทุนได้คว้าโอกาสการลงทุนในหุ้นใหญ่ที่ยุโรปแล้วก็ ETF เรือธงฮ่องกงด้วยนะครับผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทยทำได้แล้ววันนี้นะฮะประกอบด้วยครับ LVMH 01 อ้างอิงหุ้นเจ้าของอาณาจักรแบรนด์สินค้าหรูชั้นนำของโลกนะครับอย่างเช่นหลุยส์วิตตอง Dior Tiffany & Co Bulgari แล้วก็ Tag Heuer นะฮะแล้วก็ยังมี ASML 01 อ้างอิงหุ้นครองตลาดเครื่องผลิตชิปของโลกนะครับมีลูกค้าสำคัญอย่างเช่น TSMC Intel และ Samsung Electronics นะครับ HK01 อ้างอิง ETF ที่มีขนาดใหญ่และสภาพคล่องสูงในตลาดหุ้นฮ่องกง ลงทุนอ้างอิงดัชนีที่สะท้อนภาพรวมของตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ HKCE01 อ้างอิง ETF ที่มีขนาดใหญ่และสภาพคล่องสูงเป็นอันดับ 2 ในตลาดหุ้นฮ่องกง ลงทุนอ้างอิงดัชนีที่สะท้อนภาพรวมสำหรับบริษัทจีนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับข้อดีของ DR ก็คือซื้อขายง่ายผ่านบัญชีหุ้นไทยด้วยสกุลเงินบาทนะครับลงทุนต่างประเทศในเวลาซื้อขายของตลาดหุ้นไทยในแบบเรียลไทม์แบบไม่มีพักกลางวันนะครับค่าธรรมเนียมเหมือนหุ้นทั่วไปเลยครับซื้อขายง่ายผ่านทางแอปสตรีมมิ่งท่านที่สนใจศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ DR นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.setinvestnow.com/th/dr ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะฮะสินทรัพย์ในการกระจายความเสี่ยงด้านการลงทุนได้นะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ และช่วงหน้าค่ะ มาดูการประเมินภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันหน่อยค่ะ
63 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
บลจ.วันแนะนำกองทุนวันอัลตร้ากองทุนรวมที่ดูแลมากกว่าการลงทุน
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะมีรายงานล่าสุดเข้ามาว่านายกรัฐมนตรีให้ความเห็นนะครับกรณีที่ มีกระแสข่าวว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยเตรียมนัดหยุดเทรดในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้จากความวิกฤตในความเชื่อมั่นนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินท่านให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ทราบว่ามีปัญหาเรื่องนี้จนมีข่าวเนี่ยนะฮะซึ่งก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องมีการสอบถามทั้งนี้ในระยะยาวรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ออกมาตรการที่เป็นลบต่อตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแต่พยายามที่จะทำหลายๆอย่างให้ดีขึ้นแต่จะดีมากหรือว่าน้อยก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของนักลงทุนด้วยส่วนกรณีการขายช็อตนั้นที่เชื่อว่ามีการเมืองเข้ามาแทรกแซงในตลาดหุ้นนั้นนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ครับบอกว่าก็กลต.เนี่ยก็ตรวจสอบแล้วไม่มีนโยบาย ก็คือตรวจสอบแล้วไม่มีเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องของนโยบายการลงทุนอย่างกองทุน Thailand ESG Fund ก็ออกมาให้ตามที่ต้องการและถ้าต้องการอะไรท่านบอกก็บอกมา
อืม
จะจัดให้อันนี้ท่าทีล่าสุดของนายกรัฐมนตรีนะฮะตอนนี้ท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่อเมริกาด้วยนะฮะในการประชุม
ค่ะ
APEC เนี่ยนะครับท่าทีล่าสุดนี้มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าโดยรวมๆแล้วภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะค่อนข้างผันผวนถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีดัชนีลดลงมารวมแล้ว 15% เรียกได้ว่าย่ำแย่กันติดอันดับโลกเลยนะครับที่สุดในโลกเลยนะฮะสำหรับเรื่องของตลาดหุ้นไทยนักลงทุนก็กังวลเรื่องของผลตอบแทนที่พลาดเป้านะครับหลังจากที่มีข่าวลือต่างๆออกมาบ้างก็บอกว่าตลาดหุ้นไทยถูกทุบจากการที่ใช้ robot ไปทำ Naked Short Naked Short คืออะไรก็คือการยืมหุ้นมาขายโดยที่ไม่ได้มีหุ้นนั้นอยู่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมาตรการนี้นะฮะ ซึ่งเรื่องของมาตรการในการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์เองก็ออกมาชี้แจงด่วนเลยบอกว่ายืนยันมีการตรวจสอบข้อมูลต่อเนื่องแล้วก็ตามกระแสข่าวที่บอกว่า 12 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาเวลา 10:30 น.เนี่ยนะครับมีการส่งเรื่องของคำสั่งนะฮะ ส่งคำสั่งประมาณ 2 นาทีรวม 6 ออเดอร์จำนวน 30 ล้านหุ้น พฤติกรรมเรียลไทม์ในช่วงเวลาดังกล่าว ตลาดหลักทรัพย์ย้ำว่าไม่ใช่การทำ short sell โดยมีออเดอร์ขายจำนวนมากไม่ได้ส่งมาจากทาง Foreign Program แต่อย่างใด แต่ว่าเป็นคำสั่งขายของผู้ถือหุ้นในประเทศที่ครองหุ้นมากกว่าจำนวนที่ตั้งออเดอร์ขาย จึงไม่ใช่การทำ short sell และไม่เกิดการ match เลย และก็ไม่ทราบราคาหุ้นในช่วงเวลาที่มีการวางออเดอร์ไว้ภายใน
ค่ะ
20 นาทีหลังจากนั้นก็มีการถอนคำสั่งขายทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้ใส่กลับมาอีกเลยตลอดทั้งวันไปฟังเรื่องนี้จากทางคุณภากรกันเลยฮะ
การตรวจสอบตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และเป็นการตรวจสอบแบบไลฟ์นะครับพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น เราก็ได้ตรวจสอบและเรามีข้อสรุปเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงตอนที่เราตรวจสอบไปแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นอย่างไร
เราดูประมาณ 3 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่ใส่ flag S มาก็คือยอมรับว่ามีการยืมหุ้นมาเนี่ย เราดูตรงนี้ว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณยืมหุ้นมาเนี่ยลักษณะการยืมเนี่ยยืมมาอย่างถูกต้องตรงตามเกณฑ์หรือเปล่านะคะเราก็จะสุ่มถาม สำหรับกลุ่มดังกล่าวนะคะกลุ่มที่2ก็คือว่าไม่ได้ใส่ flag มาแต่มีการขายมากนะคะ หรือมีการซื้อขายระหว่างวันนั่นแปลว่าขายก่อนแล้วซื้อกลับ แต่ไม่ได้ยืมนะคะกลุ่มนี้เราก็จะมีการรันทุก Account แล้วดูว่าหากใครก็ตามที่มีการขายก่อนซื้อและไม่มียอดยกมาเราก็จะสอบถามไปยังบริษัทสมาชิกให้บริษัทสมาชิกเนี่ยบอกหลักฐานการยืมอะค่ะว่าณเวลานั้นก่อนที่จะส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยมีการได้ไปยืมหุ้นมาจากที่ไหนหรือไม่ในจำนวนที่มากกว่าขายและต้องเป็นเวลาก่อนที่จะขาย
คุณผู้ชมคะสำหรับกระแสข่าวที่มีนักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยนะคะรวมตัวกันเพื่อหยุดเทรดในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะเพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจในการทำงานของตลท.นั้นคุณภากรก็มีความเห็นนะคะว่าปัจจัยต่างๆที่นักลงทุนมีความวิตกกังวลทางตลาดหลักทรัพย์เองก็มีความวิตกกังวลเช่นกันว่าตลาดหุ้นของเราเนี่ยมันเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพหรือไม่ยังคงแข่งขันได้อยู่หรือเปล่าหรือเป็นตลาดที่ทำให้ fair game เกิดขึ้นได้หรือไม่โดยขอยืนยันว่าทุกอย่างที่ตลาดหลักทรัพย์ดำเนินการเนี่ยนะคะก็ได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้เสมอมาค่ะแล้วก็มีการชี้แจงถึงประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในโครงสร้างของคณะกรรมการตลท.เกี่ยวกับ governance structure บอกว่าองค์ประกอบของบอร์ดและการทำงานก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายหลักทรัพย์แล้วก็นโยบายการกำกับดูแลกิจการและก็จรรยาบรรณโดยรวมนั่นเองเนี่ยนะคะแล้วเขาก็มีเรื่องของกฎกติกาข้อบังคับต่างๆว่าผู้ใดมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องที่จะมีการพิจารณาต่างๆเนี่ยคือเขาก็ดูกฎระเบียบอย่างเนี้ยโดยเข้มงวดอยู่แล้วนะคะ
ครับ แล้วครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ